กรณีของคุณเมย์คุณเจเนี่ยนะฮะหลังจากที่คู่รักสองคนเนี้ยเขาไปเที่ยวนะครับเขาไปเที่ยวที่ ภูเก็ต
อ่าไปเที่ยวทะเลเลยมีภาพนั่งเรือยอชต์มีใส่ชุดว่ายน้ำ
ไปเที่ยวทะเล ใส่ชุดว่ายน้ำมีภาพหนึ่งก็เมสซี่เจถอดเสื้อคุณเมย์ใส่ชุดว่ายน้ำมีผ้าบางๆคลุมนะครับแล้วก็หลายภาพที่เขาหวานแหววกันบนเรือยอชต์ปรากฏว่าภาพนั้นถูกเอามาวิพากษ์วิจารณ์โดยเพจลูกหนัง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเมืองเทพหีบนอกแล้วก็บูลิแกนส์นะครับปรากฏว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคุณเมย์คุณเจเขาไปเข้าแจ้งความแล้ว
คือกลับมาจากไปเที่ยวแล้วเขาก็ไปแจ้งความกลางดึกเลย
ใช่นะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ทางผู้จัดการส่วนตัวของเมสซี่เจแล้วก็คุณเมย์เนี่ยเข้าแจ้งความโดยนำหลักฐานเพิ่มเติมไปให้แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจครับ นี่เป็นภาพถ่ายแล้วก็ข้อความที่ Facebook สองเพจนะฮะได้มีการนำมาเผยแพร่และแสดงความเห็นในลักษณะหมิ่นประมาทเมย์ พิชญ์นาฏสาขากรนักแสดงชื่อดังแล้วก็เจชนาทิพย์สงกระสินนักฟุตบอลทีมชาติไทยซึ่งเป็นหลักฐานที่นายธีรพงษ์จูคำศรีผู้จัดการส่วนตัวของเมย์ พิชญ์นาฏพร้อมด้วยนายปรมัตถ์อินจำปาผู้จัดการส่วนตัวของเจชนาทิพย์เนี่ยมอบให้กับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจนครบาลลุมพินีนะครับโดยนายธีรพงษ์เปิดเผยครับว่า
ค่ะ
Facebook ทั้งสองเพจเนี่ยได้นำภาพถ่ายของเมย์และเจไปแชร์ต่อพร้อมกับแสดงความเห็นโดยใช้ถ้อยความถ้อยคำเสียดสีทำให้เสียหายซึ่งแฟนคลับได้พยายามเข้าไปตักเตือนและขอให้เลิกพฤติกรรมรวมถึงคุณเมย์คุณเจเองเขาก็พยายามเข้าไปแล้วเหมือนกัน
อืม ค่ะ ค่ะเข้าไปตักเตือนแล้วนะคะก็เป็นสองเพจก็คือเมืองเทพหีบนอกนะคะรวมทั้งบูริแกนก็คือเป็นเป็นเพจของแฟนคลับทีมฟุตบอลสองทีมดังในไทยลีก
ครับ อืม ครับเข้าไปตักเตือนแล้วบอกว่าเอออย่าโพสต์แบบนี้อย่าเขียนวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้แต่ว่าทางเพจเนี่ยเขาก็ไปท้าบอกว่าก็ไปแจ้งตำรวจสิท้ายที่สุด
ค่ะ อืม อ่า
ยี่สิบเอ็ด เมษายนช่วงดึกๆเนี่ยคุณเมย์คุณเจเขาไปแจ้งตำรวจนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ผู้จัดการส่วนตัวก็เอาข้อมูลมาเพิ่มเติมให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยครับ
จริงๆเนี่ยคุณเมย์กับคุณเจเนี่ยเขาไม่ได้อยากจะมีเรื่องหรือว่าจะมาให้เอาเรื่องอะไรเลยนะครับแต่วันนี้อันคดีนี้จะขอเป็นพิเศษก็คือว่าเพราะว่าเพจเมืองเทพเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเพจที่ใช้คำที่หยาบคายและรุนแรงมากแล้วก็หลังจากที่เรามีการคุยหรือว่าจากแฟนคลับเข้าไปบอกว่าทำไมถึงทำอย่างนี้ทำไมถึงพิมพ์ว่าคนอื่นอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเขากลับใช้ถ้อยคำที่หยาบคายแล้วก็รุนแรงกลับมากว่าเดิมมากขึ้นนะฮะจะดำเนินเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับ
นะครับก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับขณะที่พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลลุมพินีได้ประสานไปยังตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับเทคโนโลยีหรือปอททำให้ทราบชื่อผู้ดูแลเพจดังกล่าวแล้วนะครับและอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะครับซึ่งก่อนหน้านี้คุณเจเขาก็ออกมาเปิดเผยเหมือนกันนะครับบอกว่าเขาก็พยายามที่จะไม่พูดอะไรแล้วตั้งแต่ต้นนะครับแต่ปรากฏว่าทางเพจก็ยังไม่หยุดนะฮะเขาอยากให้หยุดวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าบางอย่างเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเหมือนกันนะครับ
ค่ะอืม ค่ะ
จะรักกันจะถ่ายภาพจะอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับตอนนี้ถ้าเข้าไปดูเพจเห็นบอกว่า
อืม
ปิดแล้วนี่เนาะเพจอะไรปิดแล้วนะบริการ
ค่ะทั้ง ทั้งสองเอ่อทั้งสองเพจนี่ปิดแล้วนะคะสำหรับบูลิแกนนี่คือปิดเลยหาไม่เจอเลยนะคะแต่ว่าเมืองเทพหีบนอกนี่ยังพอมีอยู่ยังมีความเคลื่อนไหวอยู่บ้างเป็น
ครับปิดไปเลย อ่าฮะ เข้า
เป็นการโพสต์สั้นๆ
เข้าไปดูแล้วคำโพสต์สั้นๆเนี่ยเขาว่าอย่างนี้คุณ
<laughs> สั้นๆเลยอ่ะอ่าลองเข้าไปดูกันนะคะ
สั้นเลย แต่เป็นคำคำด่านะฮะเออนะครับมีคำที่บางคนก็ติดปากนะคำด่าหยาบคายคำนี้นะฮะ
ค่ะอืม ค่ะ